พูดพี่น้องนี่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  ข้างลำธารต้นแห่งอวบแห่งใหญ่ดอกบ่ทันโผล่อยู่พี่น้อง ดอกเขาบ่ทันโผล่อยู่กำลังโผล่ตะมุตะมิแต่ว่าบ่ทันเอาไปผัดเนาะ เดี๋ยวแม่ Nid เก็บกันเด้อ กระเทียมป่านี่เขามีหัวเขามีนอของเขาเนาะพี่น้อง เขาเป็นหัวเขาเก็บได้ สะดวกแล้วเขาก็แพรของเขาแพรแตกออกไปอีก งามงามกำลังอ่อนกำลังแสบจ้ะพี่น้อง พูนพี่น้องอันฟังหุ่น แห่งเก็บแห่งมันพี่น้อง แห่งเก็บแห่งมันโอ้โห อยู่ติดตรงลำธารแห่งต้นอวบต้นอันนี้พี่น้อง แห่งงาม นี่ สวัสดีจ้าพี่น้องเบิงเบิงกระเทียมป่ากำลังออกป่าใหม่เด้อพี่น้อง ป่าใหม่ พุ่นน่ะกำลังแสบกำลังคั่นส้มแสบเลยพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นเพียบเลย ดงปลากระเทียมคักๆพี่น้อง ดงปลากระเทียมเลยนี่ กำลังออก นี่ป่ะมาเก็บน้ำกันเด้อจ้าเด้อ กำลังอวบพี่น้อง นี่กำลังอวบเลยนี่นี่กินแสบนี่ซ้ำนี่คั้นส้มแสบคักนี่พี่น้อง ปลาไม้นี่ดอกกำลังแตกนี่ นี่พี่น้อง กระเทียม กำลังอวบๆนี่ ดอกกำลังแตกกำลังอ่อนๆแซบกินแซบซ้ำนี่พอดีบ่แข็งยำเฮา คั้นส้ม ยำเฮาคั้นส้มพอดีกิน ถ้าเกิดแก่กว่านี้ไปคั้นส้มมันจะแข็งเนาะมันจะหยาบยำยาก นี่ เลือกเก็บอันนี้ไปเวลาเฮาไปล้างมันจังสิได้ง่ายกับเฮาสิได้สะดวกเนาะ พี่น้อง หลายแห้งจนนั่น จนบ่มีหม่องลงสิเก็บ มันหลาย นี่ แต่ ใบใหม่มันค่อนข้างหลายมันก็ เหล่ายากเนาะมันบ่สนุก กระเทียมป่านี่เขามีหัวเขามีนอของเขาเนาะพี่น้อง เขาเป็นหัวเขาเก็บได้ สะดวกแล้วเขาก็แพร่ของเขาแพร่แตกออกไปอีก งามงามกำลังอ่อนกำลังแซ่บจ้ะพี่น้อง อุ้ยอวบอวบทั้งนั้นเลยพี่น้อง อวบอวบ พูดนะ อวบอวบทั้งนั้น อุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งจุ่มนี่งามคัก นี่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 จุ่มนี่ เดี๋ยวแม่ Nid ขออนุญาตเก็บกันเด้อนี่พี่น้อง พูดพี่น้องนี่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  ข้างลำธารต้นแห่งอวบแห่งใหญ่ดอกบ่ทันโผล่อยู่พี่น้อง ดอกเขาบ่ทันโผล่อยู่กำลังโผล่ตะมุตะมิแต่ว่าบ่ทันเอาไปผัดเนาะ เดี๋ยวแม่ Nid เก็บกันเด้อ นี่พี่น้อง ข้างลำธาร แห่งอวบแห่งไง พี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องอุ๊บ พี่น้อง ติดลำธาร ว่าแต่เขาสิออกดอกดอกประทันออกพี่น้องดอกประทันออกเลยเพิ่งจะโผล่หัวมานิดนึงก็เลยบ่ได้ก็เก็บเอาต้นไปต้นอวบๆเนาะพี่น้อง คลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องพามาเก็บกระเทียมป่าเดี๋ยวแม่นี่ไปเก็บต่อหลังไม้มันงามหลายตอนแรกว่าจะกลับแล้ว มันงามก็เลยขอเก็บต่อเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบเด้อจ้าเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อว่าแม่ Nid สิพาไปเก็บอีหยังหรือ แม่ Nid สิพาเฮ็ดอีหยังเด้อพี่น้องจ๋า มีความสุขความเจริญมันไปก่อนจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า เบิ่งพี่น้องผลงานมื้อนี้ ได้เต็มมันกะละมังพูนกะละมังหนึ่งมีแต่ต้นอวบๆเลยนี่ นี่ มีแต่ต้นอวบๆงามๆพอดีคั้นส้มแม่นี่ขอตัวไปล้างทำความสะอาดในเด้อก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมติดตามให้กำลังใจกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า